อันนี้เป็นอีก
ครับผมสวัสดีนะครับ
ผล
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งโปรเจกต์ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้กลับมารับในเมืองไทยเนาะพี่พี่คุณปีนี้นี่เหมือนจะได้เห็นพี่คุณอยู่ประเทศไทยนานเหมือนกัน
ครับผม ใช่ เพราะว่าก็ช่วงนี้โควิดก็เริ่ม
ลาละ
เริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คลี่คลายดี
ที่คลี่คลายแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับ
เออ แสดงว่างานก่อนอันนี้คือมันมีอันขยับมาจากช่วงโควิดอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะคะ
จริง ๆ ช่วงโควิดมันรับอะไรไม่ได้เลยอะถึงถึงรับก็
อืม
มันก็ยากอะครับก็เลยช่วงนี้ก็เลยเข้ามามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีใจเหมือนกัน
เออ เหมือน long holiday เราก็จะอยู่ที่ไทยเยอะขึ้น
อยู่ที่ไทยตลอดเลย
ก็หมอก็มีบ้างนะครับแต่ว่าก็แบบยังไม่รู้ว่าแบบเออทางเพราะว่าก็มี
อืม
มี schedule ที่เกาหลีที่นู่นที่นี่ด้วยก็แล้วแต่เวลามากกว่าครับ
อ่า อืม
เห็นมีมาถ่ายรายการที่ไทยที่เป็นรายการกอล์ฟด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่รายการตีกอล์ฟที่มาถ่ายที่เมืองไทยก็สนุกดีครับเอ่อไปถ่ายกรุงเทพแล้วไปถ่ายกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
ค่ะ
ก็ ก็สนุกดีก็คือแล้วก็ได้โชว์เมืองไทยให้กับ ทั้งโลกได้ดูกันด้วยก็
คนได้เห็น
โชว์เรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
เออ
ไปนะครับผม
โชว์เรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
ก็มีเรื่องเอ่อการท่องเที่ยวแล้วก็ตีกอล์ฟคือมันเป็นรายการท่องเที่ยวกับตีกอล์ฟอะครับผมก็เดี๋ยวก็ไปประเทศนู่นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อ่าฮะ จริงๆโปรเจกต์ที่จะเห็นพี่คุณหลังจากนี้นี่คือที่อยู่ในไทยเนี่ยอีกประมาณกี่โปรเจกต์ครับพี่คุณคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมก็จะมีเรื่องเนี้ยแล้วก็คงกลับมาอาจจะมีงานเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่กลับมา
อืม อืม เออ
ก็ต้องรอดูปีหน้าว่าก็มีมีมีอะไรมีอะไรทาบทามมาเหมือนกันก็ต้องรอดูปีหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ เซอร์ไพรส์อะฮะ เออ เออหลายคนลุ้นเรื่องแบบละครยาวของพี่คุณ
ละครยาวอะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ละครยาวคือละครอะไรครับ
เป็นแบบ
<laughs> เป็นแบบว่าเออทีวีดราม่าที่แบบว่ามันจะเป็นยาวหน่อยหลาย อี พี หน่อยอะไรเงี้ย
หลายอี พีหลาย
อ๋ออ๋อ
ๆอี
ใช่
พี ต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ แล้วแต่ว่ามีจะมีอะไรผ่านเข้ามานะผมก็ผมก็คงจะเลือก
เออ
เลือกตามบทเรื่องตามสคริปต์ดีกว่าเพราะว่าผมอยากทำอะไรที่มันมีคุณภาพ
เออ อืม
สำหรับผม
อืม
แล้วก็มีความหมายสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลือกเลือกทำในชิ้นชิ้นงานผลงานที่
เออฮะ
ผมเรียนรู้จากมันได้
อ่า
ดีกว่าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบเป็นบทง่ายๆที่แบบเออทำทำไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กับกับ next level ที่ที่คุณอยากจะเป็นอยากจะทำยังมันยังมีอีกหลายอย่าง
เออ อืม
โอ้ยผม ผมว่าการแสดงเรื่องในด้านการแสดงผมยังเป็นเด็กยังเป็นเด็กใหม่อยู่อะเพราะว่าก็
ค่ะ
อืม
ยังไม่ได้มีผลงานการแสดงมามากมายขนาดนั้น
อืม
ก็อยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆอยากจะทำให้ดีที่สุดทุกๆเรื่องอะนะครับ
อืม ปีนี้แสดงว่าพี่คุณก็จะโฟกัสเรื่องการแสดงเยอะพอสมควรใช่ไหมคะ
ใช่ก็คงจะหนักไปทางการแสดงเพราะว่าอ่ะเพื่อนๆวง ทู พี เอ็ม ก็ค่อนข้างแต่ละ
อืม
ไป
คนก็ค่อนข้างยุ่งในใน schedule ของเขาเองนะครับผมแต่ก็ก็ยังก็คุยกันไปเรื่อยๆว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
บิวซี่กันเนาะอืม comeback เหรอฮะ
comeback ไม่ถามเหมือนกันครับผม
อ่า
อันนี้อันนี้ยังยังแค่คุยกันเฉยๆ
อ่
ค่ะ
ใช่เพราะทุกคนก็ตารางงานเต็มกันไปหมดเลย
า เออแต่ว่าก็มีพยายามแบบบิวกันอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
โอ้ยแน่นอนคุยเราคุยกันอยู่ตลอดว่าแบบ คอนเสิร์ตเมื่อไหร่ดี
อ่า
อืม
อ่ะทุกคนพร้อมคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ก็เรามาคุย
ค่ะ
อืม
กันแล้วก็
ค่ะ
เราก็ต้องถ้าจะคอนเสิร์ตเดือนปีหน้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้เลยเพราะว่าแต่ละคนก็จะยุ่งกันก็ต้องจัดตารางการซ้อม
เออ เออ
การหาฮอลการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับก็ต้องก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่
เออ
กับ
ตั้งแต่ปีนี้
กับเรื่องคอนเสิร์ตมันต้องเตรียมตัวยาวพอสมควรใช่ไหมพี่
มากครับยิ่งช่วงนี้มันพอโควิดมันคลายตัวแล้วเนี่ยคนก็แบบรุมกัน
อืม
จองพวก concert hall อะไรพวกนี้ครับก็จะหา
ค่ะ
concert hall ยากหน่อย
อืม ๆ
พูดแบบนี้เดี๋ยวหลายคนก็คือคาดหวังแล้วนะว่ามันจะต้องมีเกิดขึ้นแน่นอนอะไรแบบนี้
<chuckles> ถอนหายใจเลยเหรอ
<gasps> ก็ไม่อยากจะไม่อยากจะสัญญาอะไรนะครับผมแต่ว่าพวกเราก็รู้แหละว่าแฟนๆก็คิดถึงพวกเราแล้วเราก็คิดถึงแฟนๆแฟนๆอยากไปยืนอยู่บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับทุกๆคนนะฮะก็เราก็พยายามหาโอกาสกันให้ให้ให้มากที่สุดนะครับที่จะได้เจอแฟนคลับ
เออ อืม อืม
นิชคุณค่ะมันจะมีก่อนหน้านี้ค่ะ จะมีคนเอาภาพที่ไปออกรายการว่ายน้ำที่แม่น้ำคันออกมา
ข้ามแม่น้ำฮันอืม
เราได้เห็นบ้างไหมคะ
กลับมา rerun อีกรอบหนึ่ง
อ่าจริงๆเอ่อผมก็ไม่ได้รู้ข่าวลึกขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็
อืม
ในใจผมก็คือเป็นแฟนคลับพี่โตโน่อยู่แล้วเพราะว่าพี่โตโน่เขาทั้งที่ทำงานช่วยสังคมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอย่างเงี้ยผมก็แล้วเขาก็มามาว่ายน้ำแล้วอยู่ดี
อืม เออๆค่ะ
คือผมเช็คเช็ค Twitter อยู่ดีก็แบบ
เด้งขึ้นมา
ก็มีคลิปที่ผมว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็แบบ
ทำไมมีภาพตัว
เออ
มีคนแบบโจมตีกันไปโจมตีกันมาผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
อา ๆๆ
อ่า
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็เลย
เออ
ก็ผมก็อยู่ห่างๆดีกว่าแต่ก็ไม่ผมก็คิดว่าพี่โตโน่เขาก็พยายามทำดีเพื่อสังคมของเขาอะผมว่า
เออ เออ ตกใจไหมพี่คุณ ที่แบบพอมันกลายเป็นโยง
อยู่ๆก็มี
มันเกิดขึ้นมาได้
เป็นเรื่องของ
โยง
ยังไง
ประเด็น drama อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรมาผิด
ตกใจไหมเหรอคือ ก็ไม่ได้ตกใจแต่ก็แบบ ทำไมอีกแล้ว
ทำเออ
<laughs> ทำไมอีกแล้วคือ ผมก็ชื่นชมที่พี่เขาพยายามทำดีเพื่อช่วยช่วยเหลือประเทศชาติอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอเอามาโยงกับผมแล้วกลายเป็นว่าทั้งสองฝั่ง
อืม
ปะทะกันแล้วแบบ มันก็ไม่เกิดอะไรที่มันดีขึ้นนะ
อืม
ก็เลยแบบ ผมก็อยู่เงียบๆของผมดีกว่าใคร
อืม
เดี๋ยวมันก็ซาลงไปเองแล้วก็ถ้าผมออกมาพูดอะไรถ้ามีใครถ้าพี่
เออ
มีฝั่งไหนออกมาพูดอะไรด้วยตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งสถานการณ์แย่ลง
อืม อืม อืม
ผมก็เลยเออก็
ค่ะ
ซึ่งเราก็ค่อนข้างไม่สบายใจ
อยู่เงียบๆไม่สบายใจไม่สบายใจอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
รายการมันผ่านมาเจ็ดปีแล้วอะพี่แล้วแบบอยู่ดีคนขุดขึ้นมาแล้วไม่
ๆนานแล้วเนาะอืม
ไม่ได้มาในทางที่มันดีร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นเนกาทิฟ อืม
เขาอาจจะคิดว่าเออฉันอยากจะพูดอย่างนี้สำหรับศิลปินของฉันนะแต่มันไปกระทบคนอื่นอย่างเงี้ย
อืม อืม อือ ๆ
มันก็คือพอกระทบเขาเขาก็มาก็มากระทบผมอีกรอบหนึ่งซึ่งมันก็
เออ
ไม่มีอะไรที่มันดีต่อใครเลยเหมือนกับที่ผมเคยสัมภาษณ์มาก่อนถ้าไม่มีอะไรดีจะพูดเกี่ยวกับคนอื่นก็ไม่ต้องพูดดีกว่ามันคือไม่ก็อยู่อยู่เฉยๆไปเถอะ
อืม อืมๆเออ ต่างคนต่างอยู่
ใช่ก็แบบเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาทำสิ่งที่ดี
อืม อืม อืม
อีกด้วยซ้ำแล้วก็คือไป
อืม
นะผมก็
อืมแต่พี่คุณอืม
ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนนะรักกันนะเนาะรักกันดีกว่าคนไทยรักกันดีกว่านะครับเนาะ
เออ รักกันดีกว่าเนาะ เออ สำหรับพี่คุณ คุณเองแบบว่า ภูมิต้านทานในการรับเรื่อง drama อะไรอย่างเงี้ย เรารับได้มากแค่ไหนคะ เวลาเราเจอสถานการณ์แบบเนี้ยค่ะ
ก็ ถ้าผมทำอะไรผิดจริง ๆ ผมก็แค่ขอมาขอโทษ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าแบบมีเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา หรือว่าโดนใครด่าเรื่องไม่เป็นเรื่องผมก็ก็ผมก็รู้ว่าผมเป็นใคร
อืม
ผม
อา
ผมมีชีวิตมายังไง แล้วผมมีชีวิตประจำวันเป็นยังไง แล้วผมคือก็ผมก็เป็นผม ก็ไม่สะเทือนไม่สั่นสะเทือนกับเรื่องพวกนี้ครับผมเพราะว่า
อืม เออ
อย่างที่ผมบอกอยู่ตลอดเวลาการเป็นดาราสำหรับผมเนี่ยเป็นแค่อาชีพอาชีพหนึ่ง
อืม
ที่ผมนะ โชคดีที่ได้มายืนอยู่จุดนี้ ผมยืนยืนอยู่บนเวทีทำให้คนหลายคนมีความสุขด้วยการที่ผมขึ้นมาบนเวทีพูดคุย
อืม อืม
นั่นคือเป็นเป็นอะไรที่วิเศษมากสำหรับการเป็นดาราของผมแล้วแต่ผมเอามันแปะแค่เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ผมประกอบ
อืม
แต่พอเนี่ยพอผม bye bye ปุ๊บสวัสดีครับปุ๊บกลับไปบ้านปุ๊บผมก็เป็นแค่
เออ ไม่ใช่คุณธรรมดาอืม
มนุษย์คนหนึ่งที่อาอาจจะโดนด่าอาจจะโดนว่าอะไรแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายก็เนาะ
อืม อืม อืม
รักกันดีกว่าใช่ไหมฮะ
โอเค ได้ขอบคุณค่ะพี่คุณ
เนาะ
ขอบคุณ
ขา
ขอบ
ค่ะพี่
อินเสิร์ตค่
มากเลยครับขอบคุณครับ
คุณ
ะ
ขอบคุณครับ